ละครไทยวิกฤต ผู้จัดดังตัดใจปิดบริษัทชั่วคราว ผู้จัดละครชื่อดังนกสินจัย และนกฉัตรชัยเปล่งพานิช ได้สร้างผลงานละครที่มีคุณภาพออกสู่สายตาแฟนๆ มาแล้วหลายเรื่อง ล่าสุดละครใจพิสุทธิ์จากชุดดวงใจเทวพรหมได้รับเรตติ้งสูง และกำลังจะมีละครใหม่เกมรักปาฏิหาริย์ซึ่งเพิ่งบวงสรวงไปหมาดๆ ล่าสุดนกสินจัยได้ออกมาเผยว่า พี่นกชายเครียดหนักมากในฐานะผู้จัดละคร เพราะวงการละครเปลี่ยน คนดูละครน้อยแถมช่องก็ไม่กล้าลงทุน ตอนนี้อยู่ระหว่างปรับตัว ไม่มีละครให้ทำเหมือนที่ผ่านมา ปิดบริษัทชั่วคราว ทีมงานให้เขาออกเพราะดูแลไม่ไหว ตอนนี้ยังไม่มีละครให้ผลิต น้องๆก็เข้าใจเขาอยู่กับเรามานาน พี่นกชายใจหาย ซึมแต่ก็ยังโอเค ยังมีทิศทางที่ให้ทำ เขายังไม่ถอดใจยังมีเสนอที่อื่นๆ แค่ใจเสีย